ครับขอคารวะ ศาลเจ้านะครับประตูน้ำดีหาห้วยน้ำเค็ม ผมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ครับสำหรับเสาร์นี้นะครับผมก็ หลังจากการถ่ายทอดสดแม่น้ำซีแล้วแล้วนะครับก็เลยมาประตูน้ำดีหานะครับห้วยน้ำเค็มนะครับ ประตูน้ำดีหาห้วยน้ำเค็มนะครับมือเสาร์นี้นะครับ อ่ารู้สึกว่าน้ำซีจะลดลงเยอะนะครับนี่ลงลดลงเยอะเลยนะครับ น้ำกันไหลนะครับเปิดบานประตูทั้งสามบานนะครับทุกท่านนะครับมื่อนี้เสาร์วันที่ เจ็ดตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเบิ้งครับเบิ้งน้ำไหลนะครับ ประตูทั้งสามบานนะครับน้ำไหลนะครับ ไหลแรงนะครับนี่ ที่ไปด้านหน้านะครับให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าระดับน้ำของ ประตูห้วยน้ำเค็มนะครับนี่ น้ำก็ ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็เพิ่มระดับขึ้นมานิดนึงนะครับนี่ อยากให้พวกเราได้เห็นนะครับ หลายท่านให้เกียรติติดตามนะครับว่าการไหลของน้ำนะครับนี่ น้ำบริสูบนะครับเด้อยกบานทั้งสามบานนะครับนี่หน้าประตูนะครับ ดีห้าห้วยน้ำเค็มนะครับนี่น้ำไหลหลวดหลวดเลยนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ไหลแรงเลยทีเดียวนะครับนี่ ไหลลงมานะครับ บานได้ยกขึ้นทั้งหมดเลยนะครับนี่ทั้งสามบานหก สามสิบแปดนะครับ ความกว้างนะครับสิบแปดเมตรนะครับนะบ่โดนนะครับนี่น้ำน่าจะไหลท่านนะครับสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับ นี่ครับนี่ เครื่องสูบน้ำทั้งหาตัวบริสุทธิ์นะครับนี่ลดค่าใช้จ่ายไปนะครับ นี่ก็จะไปดูที่สะพานนะครับเพื่อให้ นี่ด้านข้างนะครับเด้อเพื่อนๆนะครับด้านข้างนี่ไปทางหน้าพญวีครับนี่ นี่นี่ ของพญขวัญครับของพญพจน์นะครับนี่ของงัวอยู่นี่นะครับ ข้างศาลนะครับนี่ผมก็มาครับ มาผมยังบ่ทันได้กลับนะครับ เพราะพี่น้องกำลังตกเบ็ดอยู่นะครับนี่ ตกเบ็ดเหยื่อปลาเหยื่อไส้เดือนนะครับ นี่ น้ำก็ลดลงเยอะครับเพื่อนๆนะครับลดลงเยอะเลยนะครับพี่น้องเกษตรกรดีใจได้เลยหว่านปุ๋ยได้เลยครับนี่ สะพานข้ามนะครับนี่ทางหลวงแผ่นดินสองสามเก้าหนึ่งเขื่อนกูท่องนะครับเชื่อมต่อระหว่างบัดสำโรงและบ้าน หนองผือนะครับนี่ เชื่อมต่อสองตำบลนะครับนี่ตำบลยางท่าแจ้งอยู่ทางด้านนี้นะครับ ตำบลหนองบัวอยู่ทางด้านนี้นะครับนี่น้อง น้องกำลัง ปลากินเบ็ดเพิ่นนะครับผมก็เลยมา ครับอยู่จุดนี้ครับผมก็เลยเห็นบรรยากาศ ครับนี่ ปลากำลังบ่อนเลยทีเดียวนะครับนี่ นี่ก็เป็นการนำข้อมูลนะครับในคลิปเงาให้ครับเพื่อนๆได้ทราบนะครับพี่น้องที่ อยู่ในหลุมของยางยาโลดนะครับหลายตำบลนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามนะครับนี่ช่างเฟซบุ๊กเดียวของพ่อวิจันทร์ตมพิลมนะครับ ครับเสาร์วันที่เจ็ดตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับนี่ เราก็คงจะต้อง ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับนี่ ครับ ประตูนะครับทั้งสามบานยก ยกลอยนะครับนี่ ประตูห้วยน้ำเค็มดีห้าห้วยน้ำเค็มนะครับชลประทานเพิ่มเกษตรและสหกรณ์นะครับ วันที่เจ็ดตุลาคมนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ